สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมา test กันนิดหน่อยนะคะ ถามตัวเองกันว่าเราเป็นคนเรียกร้องความสนใจเกินมาตรฐานหรือเปล่านะคะคือมนุษย์ทุกคนน่ะต้องเข้าใจก่อนว่าเรามีพื้นฐานความต้องการน่ะ1ใน 6 ความต้องการของมนุษย์นะคะ คือการเป็นที่สนใจต้องการการยอมรับ ต้องการการถูกเห็นนะคะ นั่นเป็นหนึ่งในพื้นฐานมนุษย์ นั่นแปลว่าครูก็มีใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งนั้น แต่เมื่อมีแล้วเราควบคุมมันไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นคำว่ามีแล้วควบคุมมันไม่ได้ก็คือ เราจะต้องให้คนอื่นเนี่ยมาเติมให้กับเรานะเราวันนี้ฉันยังไม่ได้รับความสนใจเลย เข้าไปในที่ที่นี้ไม่ได้รับความสนใจเลย ฉันจะให้คนนั้นคนนี้มาเห็นฉันต้องพูดถึงฉันต้องอะไรก็ได้ ฉันจะต้องปรากฏตัวบนโลกใบนี้นะคะถามว่า ไอ้นิดข้อนี้เนี่ยไอ้ความต้องการตัวนี้เนี่ยมันถูก ถ่ายทอดออกจากอะไรบ้าง ในโลกทุกวันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือพวกสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคะ พวกสื่อโซเชียลทั้งหลายเนี่ยเรา ใช้ตัวเนี้ยเป็นการสนอง need ข้อ significance need หรือ need ความต้องการเป็นคนสำคัญในจิตของมนุษย์นะ6 need ที่มนุษย์ต้องการคือ 1 ต้องการความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย 2 ต้องการความรู้สึกตื่นเต้นหวือหวาหลากหลาย 3 ต้องการความรู้สึกเป็นคนสำคัญ ต้องการเป็นที่ยอมรับ 4 ต้องการรู้สึกว่าเป็นที่รัก 5 ต้องการเติบโต 6 ต้องการเป็นผู้ให้ ทีนี้ไอ้6ข้อเนี้ยไอ้ข้อความสำคัญเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่ในอดีตเนี่ยเราก็เวลาเราจะทำอะไรให้สำคัญเราทำไง เราก็ต้องเก่งใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้นๆ เราก็ทำอะไรบ้าง ไปเรียนให้ลึกเติบโตในอาชีพการงานทำให้ตัวเองเป็นที่นับหน้าถือตาทำตัวเป็นคนดีให้เกียรติคนนะให้มีชื่อมีเสียงขึ้นมาจากความดีงาม ทีนี้ในโลกวันนี้ ไอการทำแบบนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับวันนี้ที่ทำคือโพสต์รูปลง Instagram แล้วเราได้รับไลค์เราได้รับคอมเมนต์เราได้รับการแชร์ มันเป็นอะไรที่ได้โหสนองนิดเร็วที่สุดเลย แล้วก็ง่ายที่สุดเลยนึกออกไหมคะลงไปทีนี้ คนเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วเอ๊ะลงยังไงให้มันได้ไลค์เยอะๆใช่ไหมคะให้ลงรูปแบบนี้ไลค์ไม่ค่อยมาเลยเฮ้ยลงรูปแบบนี้ไลค์เยอะงั้นมาทางนี้ดีกว่า ทีนี้มันก็เริ่มลามปามไปไกลขึ้นแล้ว เพราะจิตของมนุษย์มักจะชอบอะไรที่ <sighs> เอางี้ดีกว่าครูใช้คำนี้ จิตเนื้อแท้มนุษย์มักชอบอะไรที่สวยงามค่ะ แต่กิเลสของมนุษย์ที่มันปกคลุมจิต ที่มันปกคลุมจิตที่ใสอยู่เนี่ยมันมักจะชอบของต่ำ นะคะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าเวลาที่ โซเชียลบางโซเชียลเนี่ยเคยมีไลฟ์บางไลฟ์นะคะที่คนเขา แก้ผ้านะคะหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ sexual ทั้งหลายพูดจาหยาบคายหยาบโลนโอ้โหคนดูบานเลยนะคะไม่ว่าจะดูแล้วก็ด่าเขาหรือไปอินกับเขาก็แล้วแต่คนดูนี่เป็นหมื่นเลยนะ ครูงงมากเลยตอนนั้นครูนั่งอยู่ในรายการถ่ายรายการรายการหนึ่งแล้ว เพื่อนที่ร่วมถ่ายรายการเนี่ยเขาก็ส่งมาดูบอกครูง้อเคยเห็นอันนี้ยังบอกไม่เคยเห็น เปิดให้ดูคนที่กำลังไลฟ์โอ้โหอนาจารมากเลยนะแล้วคนดูเป็นหมื่นครูแบบโอ้โหสะเทือนจิตสะเทือนใจมากแต่เข้าใจเพราะมันคือการดึงสันดานดิบของมนุษย์ออกมาใช่ไหมเฮ้ยนี่คนพออยากได้ความสนใจมากๆเนี่ยมันก็จะทำในวิถีทางที่ผิดละเริ่ม ดึง dark side มนุษย์ตรงไหนได้กูทำอ่ะงั้นกูโป๊เลยกูหยาบคายเลยเดี๋ยวนี้คนหลายคนโพสต์กะเอามันแต่ไม่ตัวจริงอาจจะไม่ได้เป็นขนาดนั้นก็ได้นะแต่ทำยังไงก็ได้ที่ฉันจะได้รับความสนใจแบบทันทีฉะนั้นโพสต์แรงๆปุ๊บโอ้โหมาเลยจ้ากดไลค์มาแล้วจ้าคนแชร์ของกูด้วยจ้าสำคัญจ้าถูกไหมในโลกเสมือนน่ะสำคัญแต่ในโลกความจริงคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตตัวเองเติบโตหรือสำคัญขึ้นมาเลยก็ได้ มันจะมีแบบนี้อยู่นะแล้วก็มีอยู่เรื่อยๆแล้วยิ่งมากขึ้นมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะเข้าใจว่าเนี่ยอย่างเด็กบางคนไปเต้นท่าแบบ น่าเกลียดน่าเกลียดเงี้ยคนก็ถ่ายก็แชร์กันโอ้โห คนดูเราเพียบเลยมันสนองนีดข้อนี้ของมนุษย์นึกออกไหมฮะ หรือบางคนเนี่ย ไปถึงขั้นอย่างสมมุติว่าอย่างต่างประเทศเนี่ยพวกมือปืนนะถ้าล่าสุดที่ดูข่าวของที่ กูจำประเทศไม่ได้เอาเป็นว่าคือเขาเข้าไปเนี่ยแล้วเขาทำเหมือนแบบเขานี่เท่มากๆเลย เขานี่เจ๋งเขานี่คูลมากๆในการเข้าไปแล้วก็ฆ่าคนอื่นบางคนไปฆ่าในโรงเรียน นั่นทั้งหมดมาจากการตอบสนองนี้ข้อนี้คือว่า ขอให้มีใครเห็นฉันบ้าง ฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องกลับมาถามดูตัวเองว่าเรากำลังไล่ล่าหานิดหรือความต้องการข้อนี้มาเติมเต็มตัวเราด้วยวิธีไหนกันคือครูไม่ได้บอกนะคะว่า อย่าไปเติมข้อนี้เลยมันอยู่ในจิตของมนุษย์มันอยู่ในกิเลสธรรมชาติของมนุษย์เราอยาก ได้ลาภได้ยศได้คำสรรเสริญใช่ไหมคะโลกธรรม8เราเคยได้ยินใช่ไหมคะเราอยากได้สิ่งนี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนที่อยู่ทางโลกอยู่แล้วแต่เรามีทางที่มันดีกว่าที่เราจะได้รับความสนใจแล้วก็ไม่บ่อนทำลายคนอื่นและตัวของเราเองหรือโลกใบนี้เช่นถ้าวันนี้คุณเอาไปเรียนรู้อะไรดีๆมาแล้วคุณมาแชร์ให้กับคนอื่นคุณก็จะได้รับความสนใจเหมือนกันวันนี้คุณไป เรียนพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเก่งในงานที่คุณทำอันนี้คุณก็จะได้ความสำคัญอันนี้มันก็จะได้แต่ทีนี้เรากำลังใช้วิธีอะไรอยู่คนที่เรียกร้องความสนใจบางครั้งเนี่ยเรียกร้องมากๆเนี่ยเราไม่รู้ตัวนะคะสังเกตง่ายๆอาการเรียกร้องความสนใจคือ1ฉันจะต้องพิเศษแตกต่างและโดดเด่น ในจุดนี้นั่นแปลว่าสมมุติว่าในที่นี้เขาแต่งตัวกันเปรี้ยวฉันจะแต่งตัวธรรมดา ฉันจะไม่สนใจอะไรแต่อันนี้ครูถือว่าไม่ได้เดือดร้อนใครก็อยากทำก็ทำไปเถอะแต่ขอให้คุณรู้ว่านี่คือการทำเพียงเพื่อตอบสนองนีดความต้องการบางอย่างนึกออกไหมฮะหรือถ้าเขาแต่งตัวกันเรียบๆฉันต้องทำแรงกว่าชาวบ้านเขา ก็เป็นการสนอง need ข้อนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ผิดก็ยังไม่ได้ไปเบียดเบียนใครก็ทำไปเถอะไม่เป็นไรนะคะคนบางคนใช้วิธีการเรียกร้องความสนใจโดยการป่วยก็มีนะคะป่วยเพื่อให้คนมาสนใจเราให้เข้ามาถามไถ่เราจะเห็นในโซเชียลมากมายนะคะคนบางคนโอ๊ยป่วยจะเป็นจะตายแล้วเป็นไงคะฉีดปักเข็มเข้าไปนะหมายถึงว่าไปหาหมอเนี่ยนะแล้วก็ถ่าย วันนี้เพลียจังเลยไม่สบาย ไม่ไปพักล่ะไม่สบายอ่ะ ถ่ายรูปทำไมลำบากเห็นไหมคะเพราะเพียงแค่อยากได้เหมือนตกปลาหาคำชมหาคำอวยพรหาคำสงสารนะคะเราก็จะทำสิ่งนี้บางคน ก็ไปโพสต์เรียกร้องความสนใจบนหน้า Facebook ของตัวเองนะคะว่าฉันเป็นอย่างนั้นชีวิตเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น ลองปรึกษาเพื่อนดีไหม หาคนที่มันช่วยปรึกษาเราได้บางทีการระบายก็ ระวังเป็นภัยกลับมาหาตัวเองในภายหลังเพราะเราก็เคยเห็นหลายคนที่ เขียนระบายระบายไปในอดีตพอวันหนึ่งเติบโตจะมาเป็นใหญ่เป็นโตจะไปทำงานหรือในระดับชาติหรือในระดับของประเทศหรือลงมาเป็นในระดับขององค์กรบางองค์กรเขาตรวจสอบประวัติย้อนหลังนะคะ เขาตรวจสอบประวัติย้อนหลังโอ้คุณเคยโพสต์แบบนี้คุณเคยโพสต์ด่าประเทศชาติแบบนี้คุณเคยโพสต์ด่าสังคมแบบนี้คุณเคยโพสต์ด่าเพื่อนร่วมงานแบบนี้โอ้ทัศนคติแบบนี้ใครจะอยากได้มาอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยมันอันตรายมันจะแว้งกลับมากัดเราอีกภายหลังนะคะอันนี้เราต้องระมัดระวังในเรื่องของการระบายอารมณ์เพียงเพื่อตอบสนอง ให้ใครมาสนใจหรือเห็นด้วยออกับสิ่งที่เรากำลังคิดนะคะ มีอะไรอีกที่เราสามารถใช้ในการเรียกร้องความสนใจสังเกตง่ายๆคือการพูดค่ะบางครั้งบางทีเนี่ยเราพูด เยอะเกินไปไหม สมมุติว่าในลองจับตัวเองดูนะคะน้อยเกินไปก็ไม่ใช่ว่าดีนะคะ การพูดที่ดีคือการฟังคนอื่นพูดตรงนี้แล้วก็ต่อแบ่ง เรื่องของเราออกไปบางทีเนี่ยคนบางคนแบ่งไม่เป็นสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ในโต๊ะนั่งกันเนี่ยคุยกันชั่วโมงหนึ่งอะ conversation หรือบทสนทนาหลักมาอยู่ที่เรา 90% อันนี้ไม่ใช่แล้ว ถูกไหมคะงั้นเราต้องฟังเว้นแต่ถ้าเขาถาม เขาถามเราเราจะเล่าให้เขาฟังได้เอ้ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยเราเล่าให้ฟังได้นี่ไม่แปลกเพราะว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่คนเขาอยากฟังคุณพูดก็ได้ก็แล้วแต่แต่บางครั้งบางทีไม่ใช่เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้ขอให้เล่า แล้วเราก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยแล้วบางทีพูดไปแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับผู้ฟังอีกเป็นประโยชน์ของเราแล้วอู้ลูกฉันดียังไงฉันไปเที่ยวที่ไหนมา ไม่เห็นมีใครได้ประโยชน์อะไรจากการพูดครั้งนี้ของคุณเลยนอกจากตัวของคุณถูกไหมคะงั้นลองจับตัวเองก็ได้ว่าเอ๊ะนี่ฉัน พูดเยอะเกินไปหรือเปล่าฉันต้องการเรียกร้องความสนใจมากไปหรือเปล่าเราก็เอา record อัดดูก็ได้สมมุติวันนี้นั่งกินข้าวกับเพื่อนลอง record มีเสียงของฉันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะฉันเรื่องของคนอื่นเขากำลังพูดอยู่ดึงเข้ามาเป็นเรื่องของฉันหรือเปล่านะเขากำลังบอกว่าเนี่ยนะช่วงนี้งานแย่มากของฉันก็แย่แล้วก็ละกลายเป็นเรื่องของเราคือการเอออไม่ผิดเช่นสมมุติเขาบอกแย่แล้วบอกของพี่ก็เป็นไหนของหนูว่าไงซิ ให้เขาพูดก่อน ให้เขาพูดมาก่อนไม่ใช่เพราะเขาบอกของพี่แย่ของฉันก็แย่แล้วก็ของตัวเองไปประมาณ3ชั่วโมงเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้พูดเลยเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะคะนั้นเราต้องลองฟังสังเกตดีๆว่าตอนนี้เรากำลังต้องการให้คนสนใจเรามากไปหรือเปล่าบางครั้งบางทีเราอาจจะใช้ในทางที่ผิดแม่ไม่สนใจเหรองั้นเสพยาสิ งั้นไปทำตัวเองประชดชีวิตตัวเองสิเผื่อเขาจะได้หันมาสนใจ จะเอาจริงๆเหรอการสนใจแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสนใจแบบ เป็นพิธีอะ สนใจแบบอ่ะสนใจมึงก็ได้วะอย่างเงี้ยค่ะเราอยากได้ความสนใจแบบนี้เหรอหรือวันนี้เราจะเลือกอยากได้ความสนใจแต่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น วันนี้คนจะมาสนใจคุณแบบที่เขาเห็นคุณเป็นต้นแบบ อย่างนั้นมันไม่ยั่งยืนและน่าสนใจมากกว่าหรือนะคะฉะนั้นอยากให้ลองไถ่ถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เราทำที่เรากบฏที่เราแปลกแยกมันมาจากพื้นฐานของเราเห็นต่างจริงๆเราอยากทำต่างจริงๆเพราะเราชอบเราสนใจเรื่องนี้หรือเพียงเพราะว่าอยากให้คนมาสนใจคิดง่ายๆถ้าวันนี้เราแสดงความคิดเห็นนี้ไปแล้วเขาไม่เอออด้วยไม่สนใจด้วย คุณโอเคกับมันจริงๆไหมถ้าคุณโอเคนั่นแปลว่าคุณแค่อยากแสดงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า จริงๆลึกๆก็ไม่อยากให้คนมาเอออด้วยแสดงว่าลึกๆอันนั้นคือพฤติกรรมของการเรียกร้องความสนใจนะคะนั้นเราก็ดูไว้นะคะสิ่งที่คุณจะได้ความสนใจ แล้วเติมเต็มโดยไม่เรียกร้องจากคนอื่นง่ายที่สุดคือกลับมาสนใจชีวิตของเราเองค่ะ นะคะสนใจในการพัฒนาตัวเองและให้ความสำคัญกับผู้อื่นวันที่คุณให้ความสำคัญกับผู้อื่นเดี๋ยวผู้อื่นก็จะให้ความสำคัญกับคุณแต่อย่าไปให้เพื่อหวังให้เขาให้เรากลับนะให้จริงๆให้พื้นที่เขาชื่นชมคนอื่นบ้างนะคะชื่นชมคนอื่นให้เกียรติคนอื่นสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาที่ตัวของเราไม่ช้าก็เร็วค่ะฝากไว้นะคะ